สวัสดีวันนี้ครูโยก็จะพานักเรียนชั้นป ห้าทับทับ ทับสามมาจัดกิจกรรมก็คือให้มานำเสนอผลงานของตัวเองที่สนามแห่งนี้เลยณโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้สามร้อยหกสิบองศากันไปเลยนี่สนามสีเขียวอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยเดี๋ยวจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานก็คือเราสอนในเรื่องของสำนวนสุภาษิตให้เขานำเสนอผลงานสำนวนของตัวเองบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำสำนวนอะไรไม่ต้องบอกความหมายเนาะอ่ะเริ่ม
ผมทำสำนวนเรื่อง ปอกกล้วยเข้าปากครับ
เออปอกกล้วยเข้าปากหิวกันเลย
หนูทำสำนวนเรื่องน้ำลดตอผุดค่ะ
น้ำรดตอผุด
ผมทำสำนวนเรื่องยกเมฆ
ยกเมฆ
หนูทำสำนวนเรื่องจับปลาสองมือ
จับปลาสองมือจับผู้ชายสองคน
ผมทำสำนวนเรื่อง
ไม่ใช่
กำแพงมีหูประตูมีตา
เออกำแพงมีหูกำประตูมีตาใช่ไหมลูก
หนูทำเรื่องดินพอกหางหมู
ดินพ่อหางหมูไม่ใช่หางหมา
หนูทำเรื่องยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมว
หนูทำเรื่องตามข้าวสารกรอกหม้อ
ตำข้าวสารกรอกหม้อ
เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
เออหมาไม่กัดจริงๆ
กล้านักมักดิ้นดิ้นนักมักเจ็บ
เออเลิศ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ช้าช้าได้พร้าสองเล่มงาม
โอเค
ทำนาบนหลังคน
เออ
ทอดเขียวทอดลิ้น
อ่ะไหนขอดูหน่อยลูก โอเค perfect มากไม่รู้เนาะใครสอนใครสอนน่ะดังๆ ดังๆสิอ่ะใครสอน เออเออประทับใจอ่ะ bye bye กันหน่อย hello โอเค